ช่วง ITI Tour สนับสนุนโดย prleona GPS Navigator
โอ๊ยเบื่อจริงๆเลยเนี่ยฟังแต่เพลงเดิมๆข่าวสารอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อ
อ้าว เอ้ยมีของแก้เบื่อมาให้เล่นวันนี้ นี่ เราดูทีวีกันไหม
ไม่เห็นมีเลยทีวีพี่กบอย่ามาอำนะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง GPS Navigator นะ นอกจากจะนำทางเรานะ ไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วแล้วนะ สามารถดูทีวีได้ด้วย เป็นทีวีที่แบบไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรต่อเพิ่มเติมให้มันยุ่งยากเลยครับ
อ้าวเราจะเปิดทีวีดูยังไงอะ
เข้าที่
มันกำลังนำทางอยู่นะเนี่ย
ไม่ยากครับ เข้าไปที่ระบบนะฮะ กดเข้าไปที่ฟังก์ชันมัลติมีเดีย เลือกที่ทีวี เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถดูทีวีได้แล้วครับ โอ้ สบายๆ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนด้วยนะ
ดีจังเลยนะพี่กบเนี่ยแค่นี้เราก็สามารถติดตามข่าวสารและรายการต่างๆได้อีกด้วยเวลาที่รถติดแบบนี้นะแล้วก็เวลานั่งรถไปไหนนานๆอีกด้วย
ใช่เลย หายเบื่อไหมล่ะ
มูชักจะทึ่งกับฟังก์ชันตัวนี้นะพี่กบของ GPS Navigator เนี่ย
เอาละบูมตอนนี้ครับเราก็มาถึงนะฮะที่มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการแล้ว
ค่ะ
นะครับ นอกจากในวันนี้ครับเราจะเอาข้าวนะฮะมาฝากน้องๆแล้วนะ ที่นี่นะครับเรายังสามารถมอบแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะในส่วนของทุนการศึกษาได้อีกด้วย
ค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธานะครับ เพื่อให้น้องๆนั้นเรียนจนจบหลักสูตรคอมพิวเตอร์เลยทีเดียว
อ๋อจริงเหรอ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันป่ะพี่กบ
ดีครับเข้าไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ทั้งหลักสูตรนี้เรียนเยอะขนาดไหนฮะ
หลักสูตรสำนักงานเรียนกัน6 เดือนมี6วิชาก็มีโปรแกรม Office Word Excel PowerPoint Access นะคะแล้วก็มีเสริม Typing เสริมบัญชี แล้วก็ประกอบคอม
ครับ มอบครับ ขอบคุณครับ ไปบุญวันนี้อิ่มบุญไหม
อืมอิ่มสิวันนี้ทำบุญด้วยรู้สึกว่าจิตใจผ่องใสขึ้นด้วยแล้วพี่กบอ่ะ
วันนี้เรียกได้ว่ามาคุ้มเลยนะ ไหนพาบุญไปดูบ้านใช่ไหมแล้วก็แวะมาทำบุญด้วยรู้สึกจิตใจนั้นผ่องใสเช่นเดียวกัน ไปไหนต่อไหม
ไม่ไปวันหลังดีกว่าพี่กบ
ไปวันหลังเหรอ ได้เดี๋ยวไปส่งบ้านกันแล้วกัน
ฝนก็ตกแล้วก็ติดนี่นะ
กลัวอะไรแม้ฝนจะตกรถจะติดในรถนะฮะมี GPS Navigator นอกจากจะนำทางเราให้ถึงบ้านด้วยทางลัดให้เราไปถึงได้เร็วนะ
อืม
ยังดูทีวีได้ สบายฝนตกรถติดนานแค่ไหนก็ไม่กลัว
แหมเรียกว่าใช้ประโยชน์จาก GPS Navigator นี่คุ้มค่าจริงๆนะพี่กบ
แจ๋วเลยกลับบ้านเลยดีไหม
โอเค
จะออกไปเอารถยังไงฝนตกอย่างนี้เนี่ย